วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลัง เทศบาลเมืองควนลังชั้นห้า ดาบตำรวจกอบชัยมีสุขศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง พร้อมด้วยสิบตำรวจเอกสุพัฒน์ทรัพย์แก้ว ปลัดเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างานทุกสำนัก กอง เข้ารับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการ เพื่อขอรับประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัล สำหรับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมิติและตัวชี้วัดทั้งสี่ด้าน หนึ่ง มิติด้านประสิทธิผลของการปฏิบัติราชการ สอง มิติด้านคุณภาพการให้บริการ สาม มิติด้านประสิทธิภาพของการปฏิบัติราชการ และ สี่ มิติด้านการพัฒนาองค์กร โดยมีคณะอนุกรรมการประกอบด้วย นายอำนวยรองเงิน ผู้ทรงคุณวุฒิกทจสงขลาเป็นประธานปลัดจังหวัดสงขลา นายชอบบินการ นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งตำเสา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหาดใหญ่ เป็นอนุกรรมการ และท้องถิ่นอำเภอหาดใหญ่เป็นอนุกรรมการ เลขานุการ การตรวจประเมินในครั้งนี้